ประมาณสักเกือบ 30 นาทีครับผม เราไปดูเวลากันนะครับ เราไปดูเวลากัน นี่ครับดัชนียังวิ่งอยู่เลยนะครับ นี่ครับตัวออเดอร์ เป็นสถานะ buy ครับผมเล่น buy ไว้ 15 ออเดอร์ครับ ตัวเลขยังกระดิกอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับเทรดไว้ที่เวลา 18.31 ถ้าบวกเวลาไทยอีก 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงก็ประมาณ 4 ทุ่ม 32 นาทีครับผม เทรดตอนประมาณ 4 ทุ่ม 32 นาทีนะครับ นี่ครับวันที่ 13 เมษายน 2020 นะครับ ตัว US 30 Cash ครับ หรือดัชนีดาวโจนส์นะครับ นี่ครับ ก็ได้เทรดกันไปครับผม โอเคครับ พาท่านมาชมนะครับ